คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำพูดคำหยาบ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมโดยเด็ดขาด การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ
สวัสดีนะครับนายซีของพี่คิงทุกท่านอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะจ๊ะนะกับทองคิงโบดำเช่นเคยนะครับนะวันนี้เรามารอบ2กันแล้วนะติดกันเลยนะครับ Lucky Time รอบเที่ยง มาตามนี้เดี๋ยวให้ดูรายชื่อเกมกันก่อนนะ อารมณ์ดีวันนี้ได้กับใครฉันวินมาเมื่อเช้าเท่าไหร่วะ เดี๋ยวกูเมื่อกี้เนี่ยกูก็ลืม 5,000นี่มารอบเที่ยงนะ รายชื่อที่พี่ดอนแจ้งรอบเที่ยงวันนี้มี PG 4 เกมตามนี้เลยนะแล้วก็โจ๊กเกอร์อันนี้แพ็กเมติกแพ็กเมติกพูดผิดแพ็กเมติก4เกมแล้วก็โจ๊กเกอร์อย่างละ4เกมนะครับนะอ่ะเปิด Lucky Time มาสักแป๊บหนึ่งแล้วนะดูเหมือนเจ้าไดโนเสาร์จะมา มี FC มาเม้นบอกพี่คิงขอเกมไดโนเสาร์ด้วยใช่ไหมกับคลิปที่แล้ว อ่ะมาลองดูสักหน่อยแล้วกัน ช่วงนี้เห็นรู้สึกว่าไดโนเสาร์ก็คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะแต่พี่คิงว่ามันเกลือว่ะพี่คิงเลยไม่ค่อยไปนะอ่ะตามนี้นะในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกม เพิ่งแจ้งไปเมื่อกี้ไม่ต้องพูดอะไรมากนะโอเคประมาณนี้นะครับนะมา คนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะวันนี้เรามาเล่นเจ้าไดโนเสาร์ให้ FC ดีกว่านะเอาไปสัก300แล้วกันวันนี้พี่คิงอารมณ์ดีวันนี้กูเล่นให้นะ มาดูกันว่าเจ้าไดโนเสาร์รอบเที่ยงวันนี้จะ happy หรือจะกลับไปแบบ เจ็บตัวนะแต่เจ็บตัวก็ไม่เป็นไรเมื่อเช้ากลัวอารมณ์ดีแล้วนะไปเริ่มกันเลย โอเคมาเริ่มกันเลยเจ้าไดโนเสาร์ Jurassic World นะเราไม่เล่นนานๆมาก ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่ามันเกลือ กูโหวตเกมนี้ว่าเป็นเกมเกลือ เข้าฟรีแม่งว่าวยับยูยี่เกมเนี้ย นะมาลองดูให้ขำๆแล้วกันนะวันนี้พี่คิงอารมณ์ดีกูเพิ่งแตกมา 5,000 กูถือว่ากู happy แล้วเช้านี้นะ ลองดูให้แต่รายชื่อเกมเมื่อกี้ก็มีแค่เกมที่น่าสนใจก็มีเกมกานิชานะที่น่าสนใจที่พี่คิงเล่นบ่อยๆนะส่วนเกมอื่นตัดทิ้งเหมือนกันเพราะกูเล่นเสียตลอดเลยนะชื่อ <laughs> นะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่พี่คิงเสียตังค์ให้มันบ่อยนะ เอาจริงๆเกมไดโนเสาร์พี่คิงมา น่าจะเกือบ10 ครั้งได้ตังค์รอบเดียวเฮ้ย เอา มาไหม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 ไม่มาพ่อมึง โอ้โห ไป กินข้าวกันยัง นะวันนี้ ไม่กี้กินข้าวมาอารมณ์ดีมากวันนี้บอกเลยอารมณ์ดีมาก เห็นไหม ใครไม่อารมณ์ดีไม่รู้กลัวอารมณ์ดีวันนี้ happy แต่วันจันทร์ ว่าจะแจกแต่เพิ่งแจกไปนะเดี๋ยวว่าจะแจกสัก เอาสักกลางเดือนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้ามีช็อตโบบะโบบะอีกก็อาจจะแจกเพิ่มเนาะ ก็ขอดูก่อนแล้วกันนะ นะ แต่เท่าที่ดูไดโนเสาร์ จ่ายยากอยู่นะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าคนจะเล่นเยอะนะกับเกมเจ้าไดโนเสาร์นะไม่รู้ว่ามัน อัปเดตมาดีหรือว่ายังไงเพราะเรายังไม่ได้ลองเลยนะเพราะก่อนหน้านี้พี่คิงบอกไปแล้วว่าเกมนี้ค่อนข้างจะเกลือทั้งด้านในด้านนอกเลยพี่คิงมาลองหลายรอบแล้วเกมนี้นะด้านนอกก็เข้าฟรียาก ด้านในนี้แม่งหนักว่าวชิบหายเลยแหละนะ เนี่ย แต่วันนี้เท่าที่ดูนะ20หมุนแรกคำนวณ ก็พอได้ไม่เลวร้ายจนเกินไป นะ เนี่ยแต่เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่ช่วงนั้นที่เรารีวิวกันไปแล้วรู้สึกว่าฟีเจอร์มันน่าสนใจตรงไหนรู้ไหมเนี่ยไอ้ตรงที่มันมีคูณ1คูณ2คูณ3 4 5เนี่ยนะ ถ้าจังหวะเหมือนมันเหมือนสาวถ้ำถ้าจังหวะมี combo มาปุ๊บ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 แตกนอกก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่ต้องไปวัดด้านในมากไงแต่ด้านในก็จริงๆอะฟีเจอร์แม่งโคตรน่าสนใจเกมนี้แต่กูมาเล่นแล้วกูเจ็บไงกูรู้สึกว่ามันเกลือนะมันไม่ค่อยจะจ่ายจริงๆฟีเจอร์มันน่าสนใจมากนะเพราะว่าด้านในต่อให้คำนวณไม่คำนวณมันก็จะเพิ่มทีละคูณ1คูณ1ใช่ไหม แต่ปัญหาแม่งคือมึงได้แต่คูณไงมึงว่าวชิบหายเลย เนี่ย โอ้โหเหลือ200แล้ว ซื้อดูสักรอบไหม มา6 1 2 3 4 5 6 6ตัวได้12หมุนเกมนี้เริ่มต้นที่8หมุนใช่ไหมถ้า4ตัว ถ้าจะไม่ผิดนะ ใช่แหละเพราะเมื่อกี้มัน6ตัวมันต้องทีละ2 2 2ถูกแล้ว เนี่ยเกมนี้ที่พี่คิงบอกฟีเจอร์น่าสนใจคือถ้าไม่คำนวณต่อให้คำนวณไม่คำนวณก็แล้วแต่นะ มันจะขึ้นทีละคูณ1นะแต่ถ้าคำนวณมันก็จะโบ๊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 ะไปสะสมไปนะแต่เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่แถม free spin บ่อยมากบ่อยกว่ากิเลนอีก แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมว้าวกูพูดเลยว่าเกมนี้ว้าวเยอะมาก ฟับ ไอหัวเขียว โอ้โหเพื่อน เนี่ย ดู5หมุนผ่านไปคำนวณดอกเดียวเองเห็นไหม7แล้วเนี่ยไม่ใช่5หมุนแล้วเดี๋ยวมันแถมมา เห็นไหมเนี่ย มันแถมไอตัวบวก1 spin เนี่ยโคตรเยอะเอาจริงๆเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่แถมบ่อยมาก แต่ปัญหาคือไม่คำนวณนี่แหละปัญหาหลักเลย เนี่ยดูฟับ เห็นไหมแถมอีกแล้วเห็นไหม วันนี้ยังไงลูกคูณ10แล้ว โบ๊ะ ไอปากแหลม โบ๊ะ คำนวณโอ้โห แม่งลายแม่งน่าเข้ามากเลยดูดอกนี้เลย เนี่ยเห็นไหมมันแถมมาน่าจะสัก5-6 สปินแล้วนะ เนี่ยแถมอีกแล้วเห็นไหม คือแม่งปัญหาคือด้านในแม่งเกลือไงเนี่ยที่ไม่ค่อยอยากมาแต่ว่าเมื่อเช้าเราก็ได้เจ้าไคชันวินมาแล้วเลยแบบ ช่างแม่งมาลองดูขำๆนะ ถือว่ารีวิวให้ด้วยแล้วกันจับเจ้าเกมไดโนเสาร์แต่พี่คิง ก็ยังเกลือนะ กูเล่นกี่รอบกูรู้สึกว่ามันยังเกลือฟับโอเคมานี่กูไม่ขาดทุนละ ช่วงนี้ถ้าพี่คิงจัดอันดับนะเกมช่วงนี้ที่พี่คิงเชียร์อยู่แม่งมีมาจอง1มาจอง2วายแบนดิโต้ กิเลนไม่รู้กิเลนไม่ค่อยได้เล่นนะ เท่าที่เห็นนะรู้สึกว่าช่วงนี้3เกมนี้จะ popular สุดนะเท่าที่ดูเพื่อนๆในกลุ่มนะ เล่นกันอยู่3เกมเนี่ยกูก็เห็นก็ฟับฟับฟับมันก็มีทั้งคนที่บ่นว่าได้ไม่ได้นะ แต่ก็มีคนเล่นไดโนเสาร์เนี่ยก็พึบพับดีอยู่ แต่ปัญหาคือมัน เข้าฟรีไหม เข้าไม่เข้าเห็นไหมมึงเห็นไหมรอบ2แล้ว6 1 2 3 4 5 6โอเค แต่เกมนี้เป็นข้อดีของมันคือมันไม่ค่อยกักหมุนเท่าไหร่นะ รู้สึกว่าเกมนี้จะเคยได้ถ้าพี่คิงจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าจะได้เปิดตัวมาเนี่ย spin รู้สึกว่าจะได้สูงสุด scatter 9ตัวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ยเห็นไหม6ตัว7ตัวมาบ่อยอย่างน้อยก็คือได้จำนวนหมุนเยอะ แต่ก็ต้องไปลุ้นข้างในอีกทีนึงว่าจะจ่ายไม่จ่ายเนี่ยปัญหา แต่เท่าที่ดู มีลางสังหรณ์ว่ารอบเที่ยงเรามาเราจะเสียตังค์ ฟับ แถมมาก่อน แต่ไม่เป็นไรบอกแล้วเรามาเล่นรีวิวนะ กู happy แล้ววันนี้ได้รอบเดียวก็ happy แล้ว แต่เดี๋ยว ดูก่อนนะตอนแรกว่าจะแจกเดี๋ยวค่อยว่ากันน่าจะแจกกลางเดือนเดี๋ยวขอ พักเบรกสักนิดนึงรู้สึกเราจะแจกกันบ่อยไปแล้วนะช่วงนี้อาทิตย์หนึ่งแจกทีอาทิตย์หนึ่งแจกทีฟับฟับ แม่งวาย2ช่องมึงดูแม่งเข้าตัวถูก โอ้โห88 บาท โอ้แล้วไดโนเสาร์อะไรไม่ตกมาสักตัวเมื่อกี้นะ ฟับ เกมนี้มันขาดอย่างหนึ่งอะที่พี่คิงไม่ค่อยชอบเนี่ยมันไม่ค่อยมี combo ด้วยนะเห็นไหมทั้งด้านนอกด้านในเลยเนี่ย โบ๊ะ โบ๊ะไม่โบ๊ะเห็นไหม แถม2หมุน เนี่ยเห็นไหม แม่งว่าวเยอะจริง ว่าวเยอะจริงเยอะจังเลยเนี่ยเห็นไหม โอ้โห12น่าจะแถมมาสัก5-6หมุน ว่าวซะ10แล้วเนี่ย ดูเห็นไหมแถมอีก2เห็นไหม เนี่ยถ้าไม่นับว่ามึงแถมเนี่ยคือแม่งว่าวตายไปแล้วนะ คูณ16เพื่อน คำนวณอะไรก็ได้เพื่อนให้คูณ16ฟับ มาไม่คำนวณเลย เจมาโบะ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 เอมาสวย 160K เฮ้ยมานี่ได้อยู่190K ในขนาดแค่ A นะคือแม่งถ้ามีช็อตไดโนเสาร์ลงเต็มๆสักดอกนะมึงเอ้ยโอ้ยได้แถม2หมุน บึ๊บบึ๊บโอ้โหไม้นี้แถมสัก10ไม้เลยมั้งนะซื้อรอบนี้แถมสัก10ไม้เลยมั้งนะถ้าที่ดูแล้วเนี่ยคูณ22เนี่ย ดู โอ้โหสปินแม่งแถมยับยู่ มาอีก2คำนวณอะไรก็ได้เพื่อน ตั้ง5หมุนมึงคำนวณสักดอกก็ได้เพื่อน โอ้ โอ้เวรกรรมโอ้ยดู แม่งแถมเยอะจริงดูรอบนี้โอ้มาอีก2เดี๋ยวต้องดูว่าจบเท่าไหร่แต่พี่คิงนับได้เนี่ยแม่งแถมมา10หมุนแล้วนะ โอ้เพื่อน8หมุนมึงไม่คำนวณเลยเหรอ แม่ง คูณ31มึงจ่ายกู14 บาทพ่อมึง โอ้โห29หมุน scatter 6ตัวมันได้12โอ้แม่งแถม17โอ้ ดูเห็นไหมมา12 12อีกแล้ว คุณนับถูกไหมวะ29ลบ12 17ใช่ไหม แม่งแถม17หมุน ดูแม่งแถมเยอะกว่ากูซื้อเองอีก โอ้แต่แม่งไม่จ่ายจริงว่ะ ไอ้เขียว คือเกมนี้ไอตัวแพงๆแม่งมันเป็นไดโนเสาร์หมดเลยนะ คือแม่งถ้ามันคำนวณมาแล้วไม่มีไดโนเสาร์ลงเลยเนี่ยโอ้แม่งเบากรึบดูเห็นไหม ดู20 8 บาท พอ combo มันก็โอ้โหเพื่อน ไม่เป็นไรเอาคุณไปก่อนก็ได้ โอ้โหดู combo 5ดอก แม่ง JQ10 Y มาลูกมา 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 โอเคถ้ามาแบบนี้อภัยให้ เค โอเค167ขาดทุนอยู่นิดหน่อยเบ็ด5รู้สึกเมื่อกี้ซื้อ325ใช่ไหม ปั๊บ จะเกลืออะไรทุกไม้ขนาดนั้น โบ๊ะ นี่ก็ว่าวเก่งเหลือเกิน โอ้โหอะไรก็ได้เพื่อนมึงคำนวณเถอะโอ้โห ไอ้หน้าไก่เต็มกระดานมาโอเค ให้อภัยได้ ลงมา ลงมา นั่นแหละลูกสวย โอเคนานๆจะได้หัวฟ้าสักทีไอ้นี่เขาเรียกตัวอะไรวะเนี่ยไอ้ที่มันอ้วนๆตัวกลมๆฟ้าๆเนี่ย เรียกไอ้อ้วนแล้วกัน เจมาสวย ยังไงลูกเหล็กสองหมุน โบ๊ะ โบ๊ะ ถึงพันไหมโบ๊ะสวยเคเจโอ้ยนิดเดียว เจ276เอาเว้ยมานี่มาเรื่องเอาเรื่องอยู่ โบ๊ะโอเคแถมอีกสองหมุนให้หมุนเดียวเหล็กสองหมุนกูแม่งก็ตาลาย โอ้ ลงมาลูกเจสวยโบ๊ะ ขอ ไอ้หน้าไก่ สวย แถมหนึ่งหมุนมาออน ได้สองโอ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นมา โอ้โหดู เค แถมอีกสามหมุนดูบางทีแม่งช็อตดอกสุดท้ายได้ลุ้นแบบนี้ก็โอเคนะ โอ้วันนี้มาไม่เกลือครับโอ้โห ยังไง มาแถมหนึ่งหมุน สวย ผิดช่องไปลูก เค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  วันนี้เอาเรื่องอยู่นะวันจันทร์นะ ดู รอบเช้าก็ได้รอบเที่ยงก็ได้ แม่งเอ้ยวาย ยังไง ขอไดโนเสาร์สักรอบได้ไหมโอ้โหแม่งเข้าเจ โอ้โห คือกูอยากได้ไดโนเสาร์บ้างอ่ะเพื่อน ไอ้สองหมุนแม่งไอแถบนี่มาทุกรอบจริงๆนะฟับมาอีกแล้ว ไดโนเสาร์สวยไอเขียว นั่นแหละลูกน่ารักโอเคแถมอีกสองหมุน ปาด เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยโอ้โหวันนี้ แถมสปินกัน กระจุยกระจายโอ้โห ขอแบบแจมๆสักรอบนะเพื่อนมาแถมอีกหนึ่งหมุนอีกแล้วมา โอ้ไม่จบไม่จบ คูณ40ไปเลยวันนี้ถ้าถึงแล้วนะ <laughs> แต่ก็ไม่แน่เนี่ยดูไหมแถมทุกรอบจริงๆ แม่งเอาพอกูพูดแม่งหายเลย ดอกสุดท้ายเคได้200หูเคจ่าย200ไอเขียวช่อง ไม่ลง โอ้ยดูขนาดแค่ KJ แม่งจ่าย300กว่าดู โห26หมุน โหรอบนี้ก็แถม14อยู่นะ จบ 1,780 พอ โอ้โหวันนี้ มา2รอบได้2รอบเลยโอ้โหดูเพื่อนวันจันทร์ วันดี สมกับเป็นวันที่แบบ พี่คิง happy นะ วันนี้เรามาทั้งรอบเช้ารอบเที่ยงได้หมดเลย2รอบ โอเคสำหรับการรีวิวเจ้าไดโนเสาร์ช่วงนี้พี่คิงเข้าใจแล้วว่าทำไมถึง popular นะ เกมแม่งแถม free spin บ่อยมากส่วนเรื่องจ่ายก็ตามที่เห็นเลยนะว่าวเยอะมากแต่ก็มีโอกาสที่จะจ่ายสูงนะถ้า combo รัวๆตอนคูณสูงๆเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ้าไดโนเสาร์นะนานๆมาทีก็ happy อยู่ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยและเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมเพื่อความบันเทิงส่วนพี่คิงขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ